ที่พี่น้องได้เห็นตามข่าว สื่อมวลชนทุกวันก็คือว่า เมื่อเวลาที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ หรือท่านชวนหลีกภัย หรือแม้กระทั่งตัวกับผม
ทำ ท่านพิสิทธิ์ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ทำโครงการนี้ครับ โครงการที่เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวนา ที่ปลูกข้าว พี่น้องชาวไร่ ที่ปลูกมันสำปะหลัง ที่ปลูกข้าวโพด
ขอบคุณครับพี่น้อง
จากครูแล้วผู้ปกครอง นักเรียนทั่วประเทศก็ให้กำลังใจกับพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับ ผมอยากกราบเรียนกับพี่น้องอยากให้พี่น้องทดสอบแล้ว ลูกหลานของพี่น้องเดี๋ยวผมจะถามแล้วว่าที่โรงเรียน มีนักเรียนเขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีเยอะมากเลย ว่า2 ปีที่ผ่านมาได้หนังสือยืมให้นักเรียนมีหนังสือเป็นของตัวเองชอบไหมชอบ จะได้ครับ เท่าเทียมชอบไม่ชอบ พี่น้องครับในนครยมราช